โอเค ก็เนื่องจากความผิดพลาดนิดหน่อยทางการถ่ายอะนะ ก็เลยต้องมาพากย์เสียงซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ นั่นแหละโคตรเหี้ยเลย ไอสัตว์ แล้วก็ห่างหายกันไปนานกับเกมนี้ และคลิปที่ไม่ได้ลงมาแล้วมากกว่าสามเดือน หรืออาจจะสี่เดือนไปแล้วก็ได้เหี้ยแม่งโคตรนาน ก็อย่างที่มึงเห็นที่ของพวกกูเยอะมันก็ไม่ไม่ต้องสงสัยหรอก ก็ ด้วยความที่กูเป็นคนความจำสั้นอะนะ มันก็อาจจะมีแบบหลงลืมๆบ้าง แต่ก็จำได้นิดหน่อยว่ากูก็แอบไปฟาร์มมานิดนึง คลิปนี้กูก็ขอพากย์เร็วๆเลยกันเพราะว่าแม่งแบบ กูอยากขึ้นซีรีส์ใหม่แทบตายแล้วอะแต่แม่งไม่ได้ขึ้นสักทีเพราะแม่งติดซีรีส์นี่อยู่ เอาว่าหลังจากที่กูนั้นสร้างสปาร์ตันสองตัวเสร็จแล้วกูมาแทงตูดนักธนูสองตัวบวกกับไอ้สปาร์ตันอีกหนึ่งตัวที่มาจากไหนก็ไม่รู้ หลังจากที่กูแทงตูดมาเสร็จแล้วกูก็จับหอกวิ่งด้วยความมั่นใจ แล้วก็ปา ไอ้เหี้ยไม่ตาย และก็ด้วยความที่กูมีสายเลือดของคิมจองอึนกูเลยสั่งให้ประชาชนทุกคนนั้นขุดหาแร่ทองมาถวายให้กูได้สร้างเรือดำน้ำ หลังจากที่ประชาชนหาเงินมาจ่ายภาษีด้วยน้ำตา เพื่อให้กูได้สร้างเรือดำน้ำอย่างสมใจอยากแล้ว กูพร้อมที่จะออกรบในศึกครั้งนี้ด้วยความแค้น และดูเหมือนว่าเทพเจ้าโอดินจะเห็นใจกูด้วย ใช่ไหม หลังจากที่มีตัวเปิดแล้วกูเลยต้องมีตัวตามใช่ไหมล่ะ นี่ไงสัตว์ตัวตามกูเต็มเลย หลังจากที่สปาร์ตันของกูสามารถฆ่าชาวเอเดียได้หมดแล้ว สปาร์ตันของกูก็เลยมาจัดการไอ้เจ้า อ่าเขาเรียกว่าอะไรไททันเกาะใช่ไหม ใช่เลยเออแล้วกูจะเสียงหล่อทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย ก็หลังจากที่เสียงหล่อของกูได้หายไปแล้วกูเลยได้อัญเชิญ อ่า ก็เรียกว่าอะไรดี ไททันมาคือมา โอเค ก็หลังจากนี้กูจะพากย์แบบฟรีสไตล์เลยแล้วกัน ไอ้ ดูไส้ไปดิ ไส้แม่งโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย เดี๋ยว แล้วเขาเรียกว่าอะไรไขสันหลังไม่ใช่ดิ มันแค่นั้นอ่ะ มันแค่นั้นมันไม่หลุดได้ไงวะ มันไม่ขาดออกจากได้ไงวะ แม่ง มันมันทำได้ไงวะ มัน Amazing สุดยอด beautiful girl เออไม่ใช่ มันไม่ใช่ girl นี่หว่าเหี้ย my boy นี่ไงสัตว์สปาร์ตันกูนี่ไงโทสะแห่งสปาร์ตัน เจอเหี้ยตาย ไม่ตายเลยเหี้ยไททัน แป๊บนึง มึงรอ มึงรอไททันมือมากูแป๊บนึง แม่งเดินช้าชิบหายเหี้ยนี่ไงทนไม่ไหวแล้ว คนเล่นทนไม่ไหวแล้ว นี่ไงอัญเชิญแล้วโอ้ยมาขู่ลากาไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูจะตั้งชื่อมึงอะไรดีเนี่ยไอทิมเออไอทิมอย่างจี้หลังจากนี้มึงชื่อไอทิมแล้วกันนะ ไออันเดสหัวควย อัญเชิญได้ด้วยไอ้เหี้ยมึงหล่อมากมั้งแล้วอัญเชิญตัวที่มันเดินตีด้วยไม่ได้มันไม่มันไม่ได้อัญเชิญในตัวป่ามันไม่สะใจมัน อย่างน้อยมี carry ไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ยมึงดูดิ ตัวแท้งกูเต็มเลย อ้าวแล้วยืนนิ่งด้วย เหี้ยมึงอู้งานเหรอวะ ฮะมึงอู้งานเหรอโอ้ยเหี้ยไม่สมราคากับเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรกูเลย ไอ้สามร้อยเพชรเนี่ยมันยังคุ้มกว่าเยอะเลย ดูดูดู มึงอู้งานทำโอทีทำไมวะ เฮียมึงอยากรีบจบไหมเนี่ยกูจะเข้าโปรเจกต์ใหม่เนี่ย เอ้ย เดี๋ยวดิ อ่าในที่สุดบอสใหญ่มึงก็มาสินะ ปรากฏตัวออกมาไอ้เหี้ย มึงทำกูให้เจ็บแสบมากคราวก่อน มึงเจอกูแน่ ทุบไปเลยเหี้ยไม่โดนไททันกูหรอก นั่นแหละคำรามไป ไอ้นางงู นี่มาแล้ว มาแล้ว ไอ้เหี้ย เจอกู ไอ้สัส คราวที่แล้วมึงทำกูให้เจ็บแสบมากไอ้เหี้ยคราวที่แล้วมึงเจอกูแน่ เอ้ยสปาร์ตัน ตีมันดิ โอ้ เอ้ยตีมันดิ บอยมึงตีโอ้ เหี้ยกูเหนื่อยจะเปล่งเสียงว่ะไอ้สัสเออนั่นแหละ ควายเอ้ยมึงก็รีบไปอีลุงตรงนางมันดี งั้นมึงกลับมาเออกลับกลับมาฮิวหอกก่อนไอ้สัส นั่นแหละปล่อยให้เป็นหน้าที่ของไททันไปโอ้โหไอ้เหี้ยไททันมาหือมาสองตัวกูยังเอามึงไม่อยู่อ่ะน่ะล้มล้มไปแล้วน่ะ เย้ยเลือดเลือดมึงลดไปไม่กี่หลอดเองอ่ะ ออกมา เจ้าขี้ข้าถึงเวลาของเจ้าแล้ว มึงอยู่นิ่งไป ไอ้เหี้ยไม่ช่วยอะไรก็อยู่นิ่งไป อัญเชิญมาก็ทำหาอะไรไม่ได้เลยมึงเนี่ย เอ้ยออกมาดิเออแหละ ไป ปาต้า ถึงช็อตของมึงแล้ว มึงต้องทำให้กูประทับใจได้มากที่สุดถึงที่สุด ใช่ไหม โอ้โหดูมัน เออสวยสวยสวยไปโดนด้วยเอ้ยสปาร์ต้าเอามัน เอ้ยตัวหลังมาไงเนี่ย เอาเออแปดร้อยเหี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ยใครมีหอกมาไหมเออตัวเนี้ยไอสัตว์ปลา วุบ ปั๊มไม่โดนไอ้เหี้ยเว้ย เนี่ยเนี่ยใครมีหอกวิ่งไปปลาไอ้เหี้ยโอ้ยแต่ละตัว ไอสัตว์เจอกูมึงเจอกูได้หอกนี้ เอ้ย นี่ไงโดนไหมนะโดนโดนโดนอยู่ ไม่เจ็บเอ้ยเหี้ย กูหนีแล้วไอสัตว์ซอมบี้กัดหำมัน มาไอ้เหี้ยกูกลับมาอีกรอบนึง หุ้ยซอมบี้มันต่อเลือดได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ยโหดจัดเลย มึงเจอกูสปาร์ตันเอาเอาสปาร์ตันกูไม่ปาหอกเออกูปาเองไอ้เหี้ยมึงเจอกูตาย เอ้ยเหี้ยมันจะตายมึง เย้ยมึงรู้ไหมเนี่ยในในคลิปตอนเล่นจริงมันต้องใช้เวลาไปกี่นาทีเนี่ยโอ้ย อะไรมึงเนี่ย มึงใครเนี่ย ให้กูกด เออตายไปเหอะไอเด็กเหี้ย ไอสัตว์เอาหอกกูคืนมาด้วย นี่ไง เจอกู และแล้วกูได้รวบรวมแผ่นดินใหญ่ทั้งสามแผ่นดินมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว และใช่กูได้ปกครองแบบระบบคอมมิวนิสต์แบบคิมจองอึน จบละไอ้เหี้ย